รายการนี้เห่าจงเหวินในครั้งนี้นะครับก็จะสอนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการกินนะครับซึ่งเป็นปัจจัยข้อที่หนึ่งสำคัญที่สุดของมนุษย์เราเลยคำว่ากินในภาษาจีนกลางออกเสียงว่าชื่อ ชื่อซึ่งแปลทั้งกินรับประทานทานนะครับทั้งใช้ความหมายทั่วๆไปและความหมายที่สุภาพมากๆก็คือชื่อคำเดียวนั่นแหละครับออกเสียงยากนิดนึงนะครับห่อลิ้นนะครับท่านห่อลิ้นหน่อยหนึ่ง ชื่อก็คือชอช้างนั่นเองแทนที่จะออกเป็นชอช้างนะฮะท่านก็ออกเป็นชอช้างชอช้างนะครับ ชื่ออ่ะคราวนี้เนี่ยสระอีนะครับสระเสียงเดี่ยวอีเมื่อมาเจอกับพยัญชนะอือเสียงอีนั้นก็จะเปลี่ยนไปเป็นสระอือทันทีเลยนะครับจื้อชื่อชื่อรือพยัญชนะสี่ตัวนี้เจอสระอีอีก็จะต้องเปลี่ยนเสียงเป็นอือไปทันทีก็เป็นชื่ออือชื่ออืมชื่ออือชื่อนะครับเมื่อจะมาเข้าเป็นประโยคแล้วเข้าประโยคง่ายๆเลยว่ากินไหม รับประทานไหมคะหรือว่าทานไหมก็คือชื่อมา ชื่อมาคำว่ามาก็แปลว่าไหมนั่นเองนะครับ
吃，吃，吃，吃。
吃吗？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 
ถ้าใครมาถามเราว่าชื่อมาแล้วเราอยากจะลงไปร่วมวงด้วยนะครับเราก็จะตอบคำว่าหาวหาวก็ดีก็ดีอ่าง่ายๆเลยครับหาวแปลว่าก็ดีนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเรากินมาแล้วแล้วเราไม่อยากจะร่วมรับประทานด้วยภาษาจีนก็จะบอกว่า吃过了吃过了吃แปลว่ากินกัวแปลว่าผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วนะครับละก็คือแล้วนั่นเองชื่อกัวละจึงแปลว่าฉันกินผ่านมาแล้วตัดลงให้สั้นอีกกินมาแล้วอ่าชื่อกัวละก็แปลว่ากินมาแล้วนั่นเองนะครับ แล้วถ้าจะปฏิเสธเลยก็ได้นะครับใช้ง่ายๆเลยว่าปู้ชื่อปู้ชื่อปู้แปลว่าไม่ชื่อแปลว่ากินก็ตอบไปว่าไม่กินครับไม่ทานครับก็แค่นั้นเองครับ
吃过了，吃过了，吃过了，吃过了。
不吃，不吃，不吃，不吃。
เมื่อท่านรู้จักกิริยาคำว่ากิน吃แล้วนะครับ ก็มาดูซิว่าคุณภาพในการกินเป็นยังไงบ้างนะครับแม้คุณภาพดีเหลือเกิน อร่อยนั่นเองนะครับ好吃ภาษาจีนกลางใช้คำว่า好吃好แปลว่าดี吃แปลว่ากิน ท่านอย่าไปแปลให้เวียนหัวเลยนะครับจำง่ายๆเลยว่า好吃แปลว่าอร่อย好吃แปลว่าอร่อยนะครับ ถ้าบอกว่าอร่อยมากก็เติมคำว่า很ลงไป很好吃很好吃แปลว่าอร่อยมาก แล้วก็บางคนบอกอุ๊ยยังไม่ทันกินเลยดูก็อร่อยแล้วนะครับ จีนกลางเขาก็บอกว่า看起来很好吃看起来แปลว่ามองหรือว่าดูนะครับ很แปลว่า มากมาก好吃แปลว่าอร่อยแหมมาดูไปแล้วเนี่ยน่าอร่อยจังเลยเนาะ
好吃，好吃，好吃，好吃。
很好吃，很好吃，很好吃，很好吃。
看起来很好吃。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 
你好，陈先生，一起吃吧。
好，看起来很好吃，谢谢你。
喝杯云南红茶。
云南红茶好茶。
啊，
你好。
你好，吴小姐，一起吃吗？
嗯，谢谢，不要了，我吃过了。
嗯，
我走了。
好，再见。
那我们吃吧。
请吧，请吧。
เหตุการณ์ในวันนี้ก็คือคุณหลี่ชวนคุณเฉินรับประทานอาหารด้วยกัน โดยใช้ประโยคชักชวนว่านะครับ陈先生一起吃吗陈先生一起吃吗คุณเฉินกินด้วยกันไหม อี้ฉี吃吗คำว่า吃吗เนี่ยนะครับท่านก็ได้เรียนรู้ไปแล้วรู้ความหมายแล้วก็เติมว่าอี้ฉีอี้ฉีแปลว่าด้วยกันเข้ามาเท่านั้นเองก็แปลว่ากินด้วยกันไหมอี้ฉี吃吗นะครับคุณเฉินเนี่ยก็ ตอบตกลงว่าจะร่วมรับประทานด้วยคุณเฉินก็ตอบว่า好看起来很好吃谢谢你กินสิอืมดีเลยนะครับดูแล้วอ่ะน่าอร่อยจังขอบคุณมากนะครับเซี่ยเซี่ยหนี่ก็คือขอบคุณมากนะครับ
一起吃吗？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 
好，看起来很好吃，谢谢你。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 
เมื่อคุณอู่เดินเข้ามาคุณหลี่ก็เชิญคุณอู่เข้ามาร่วมรับประทานอีกคนหนึ่งนะครับคุณอู่ก็กล่าวปฏิเสธไปว่าเ谢谢不要了ขอบคุณไม่ละ我吃过了ฉันกินมาแล้วนะครับตรงนี้ขอเน้นคำว่า不要了不要了不แปลว่าไม่要แปลว่าเอาละแปลว่าละ不要了ไม่เอาละไม่ละ ฟังดูนี่เหมือนกับมะนาวไม่มีน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงต้องมีคำว่าเซี่ยเซี่ยมาข้างหน้าก่อนไงล่ะครับเติมน้ำใจเติมมารยาทลงไปหน่อยอืมมะนาวเริ่มมีน้ำแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ตบท้ายบอกเหตุผลไปสักนิดหนึ่งว่า我吃过了我吃过了ฉันกินมาแล้วฉันกินมาแล้ว และตอนท้ายคุณเฉินก็เชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยลงมือรับประทานโดยใช้ประโยคว่า我们吃吧我们吃吧พวกเรากินกันเถอะพวกเรากินกันเถอะนะครับคำว่าเมินตรงเนี้ยเติมลงไปตรงไหนก็จะทำให้ตรงนั้นเนี่ยเป็นพหูพจน์ขึ้นมาอัวแปลว่าฉันเมื่อเติมคำว่าเมินอัวเมินก็แปลว่าพวกฉันหรือว่าพวกเรานั่นเองนะครับ ชื่อแปลว่ากินหรือรับประทานปะเป็นสร้อยนะครับภาษาไทยเราก็มีคำนี้เลยคือว่าเถอะเถอะนะนะประมาณนี้อัวมันชื่อปะพวกเรากินเถอะนะ นะครับคราวนี้เนี่ยก็จะมีอีกคำหนึ่งนะครับที่จะมีการเชิญชวนในการรับประทานก็คือ吃吧吃吧หรือว่าชิงปะชิงปะหรือว่าชิง吃吧ชิง吃吧ในที่นี้จะตัดสั้นๆว่าชิงปะชิงปะชิงแปลว่าเชิญนะครับปะก็แปลว่าเถอะเชิญเถอะเชิญเถอะนะครับพูดสั้นๆแค่นี้ก็ได้ชิง吃吧เชิญทานเถอะเชิญทานเถอะก็ได้หรือว่า吃吧吃吧ก็ได้นะครับ
谢谢，不要了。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 我吃过了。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 
我们吃吧，我们吃吧，我们吃吧，我们吃吧。
请吧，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 请吧。
ต่อไปเราก็มาดูคำศัพท์เกี่ยวกับการกินอีกสองคำนะครับก็คือคำว่าหิวและก็อิ่มเอาคำว่าหิวซะก่อนภาษาจีนกลางเขาออกเสียงว่าเออ เออนะครับเพื่อเผื่อถามว่าหิวไหมก็ให้เติมว่าเออมาเออมาเติมคำว่ามาลงไปนั่นเองนะครับถ้าเผื่อสมมติเราบอกว่าหิวมากๆก็ต้องบอกว่าเหินเออเหินเออเติมคำว่าเหินลงไปที่หน้าเออนะครับแต่ถ้าสมมติว่าบอกว่าไม่หิวก็คือเติมคำว่าปู้ลงไปนะครับปูเออปูเออนะครับไม่หิวไม่หิวแต่ถ้าเผื่อเราจะผูกเป็นรูปประโยคในคำถามนะครับว่าคุณน่ะหิวไหม เราก็จะพูดว่าหนี่เออมาหนี่เออมานะครับแล้วก็ถ้าเผื่อเกิดว่าเราเนี่ยไม่หิวเราก็ตอบไปบอกว่า我不饿我不饿ฉันไม่หิวนะครับเอาละครับไปฝึกออกเสียงกับอาจารย์ซูกับอาจารย์จางครับ
饿，饿，饿，饿。
很饿，很饿，很饿，很饿。
你饿吗？
你饿吗？你饿吗？你饿吗？
我不饿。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 
หิวแล้วก็กิน กินแล้วก็อิ่ม <laughs> คำว่าอิ่มนั้นในภาษาจีนกลางว่าเป๋อเป๋อนะครับ ถ้าเราต้องการพูดว่าอิ่มแล้ว ก็พูดว่าเป๋อละเป๋อละเลอะในที่นี้แปลว่าแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเผื่อเราเกิดอิ่มแล้ว แล้วก็อิ่มมากๆด้วย เราก็จะพูดบอกว่าเป๋อละ太饱了คำว่าไท่ในที่นี้แปลว่ามากๆ แปลว่าเหลือเกินนะครับ太饱了ก็แปลว่าอิ่มมาก อิ่มเหลือเกิน เมื่อเรากินไปพอสมควรแล้วอยากจะถามกันว่าอิ่มกันหรือยังนะครับ เราก็จะมีประโยคว่าหนีเป่าละมาหนีเป่าละมาเธออิ่มหรือยัง เธออิ่มแล้วหรือยังนั่นเองนะครับ
饱了，饱了，饱了，饱了。
你饱了吗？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 
饱了，太饱了，饱了，太饱了，饱了，太饱了，饱了，太饱了。
很饿，有什么事啊？
嗯，有面条，请等一下。
怎么样，好喝吗？
好喝。
啊，面条，请吃。
看哦，看起来很好吃，不客气了。
陈先生，你饿吗？
我不饿。
很好吃，谢谢你，李小姐。
嗯，施小姐，你饱了吗？
饱了，太饱了。
คุณซื่อเพื่อนชาวจีนของเราเดินบ่นเข้ามาว่าอู้หิวมากหิวมาก很饿有什么吃啊很饿有什么吃啊หิวมากเลยมีอะไรให้กินบ้างล่ะ有แปลว่ามี什么แปลว่าอะไรบ้างอ่ะอันนี้ก็เป็นคำสร้อยที่จะลงท้ายนะครับแปลว่าล่ะแปลว่ามีอะไรให้กินล่ะ有什么吃啊ต้องพูดอ่อนๆด้วยนะครับเขาจะได้สงสาร <laughs> คุณหลีก็รีบตอบว่า有面条有面条有แปลว่ามี面条แปลว่าหมี่นะครับมีหมี่อ่า请等一下请等一下เป็นประโยคที่เราเรียนมาแล้วแปลว่าการุณารอสักครู่นะครับ有面条请等一下มีหมี่จ้ะรอสักครู่นะครับ
很饿，有什么吃啊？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 
有面条，请等一下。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 
请吃，请吃，请吃，请吃。
不客气了，不客气了，不客气了，不客气了。
พอคุณหลี่ยกชาหมี่มาแล้วก็เชิญให้รับประทานเลยก็บอกว่าชิงชื่อแปลว่าเชิญกินหรือว่าเชิญรับประทานนะครับคุณซื่อก็บอกว่า看起来很好吃不客气了อ่าน่าอร่อยจังเลยไม่เกรงใจแล้วนะประโยค不客气了หมายถึงว่าไม่เกรงใจแล้วนะ不แปลว่าไม่客气หมายถึงเกรงใจเลก็เป็นคำสร้อยแปลว่าละนะ不客气了ไม่เกรงใจแล้วนะ
你好，中文。
รายการนี้เห่าจงเหวินสวัสดีภาษาจีนในวันนี้นะครับใกล้จะหมดเวลาแล้วก่อนจะจากกันอาจารย์วิโรจน์ก็จะมีคำคมสำนวนจีนมาฝาก入乡随俗入乡随俗นะครับเทียบกับสำนวนไทยแล้วก็แปลว่าเข้าเมืองตาหลิวให้หลิวตาตามนะครับ入แปลว่าเข้าเซียงแปลว่าหมู่บ้านสุยแปลว่าตามหรือว่าคล้อยตามสูแปลว่าประเพณีนะครับเข้าไปหมู่บ้านไหนก็ให้คล้อยตามประเพณีตรงนั้นไปนะครับอันนี้ก็สอนให้เราเนี่ยรู้จักปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์อย่าทำเป็นจระเข้ขวางคลองนะครับจะเรียนภาษาจีนแล้วก็ต้องฝึกให้เข้ากับคนจีนให้ได้นะครับเอาละครับนี่เห่าจงเหวินสวัสดีภาษาจีนในวันนี้ก็ต้องลากันไปแล้วนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับใจเจียน